ไปดูเรื่องของการปราบสแกมเมอร์บ้างครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ เมื่อวานนี้ก็แถลงนะครับ ผลการปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติฮะ
ค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็อย่างที่พี่เจ้าบอกเลยได้มีการแถลงข่าวผลการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
หรือว่า United Thailand Against Scammer นะคะ รวมพลังคนไทยต้านสแกมเมอร์ แล้วก็มอบนโยบายการปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีนายอรนิตนะคะนายอรสิทธิ์นะคะสัมพันธรัตน์
อันสิทธิ์
อันสิทธิ์ค่ะขออภัยค่ะ
ครับ
อันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะคะปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะ รวมถึง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะคะ และก็สื่อมวลชนต่างๆ รวมถึงภาคีเครือข่ายด้วยนะคะ ทั่วประเทศเลย ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้บอกว่าเราต้องมีการเร่งการทำให้ภัยจากสแกมเมอร์เนี่ยสูญสิ้นไป ซึ่งเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าทนไม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะคะ เป็นเรื่องที่จะต้องออกจากประเทศไทยให้ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลให้เกิดความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน ความเชื่อมั่นของประชาชน ระบบเศรษฐกิจการค้าการลงทุนของประเทศด้วย ซึ่งเป็นตัวชี้วัดผลงานรัฐบาลด้วยค่ะ แล้วก็เป็นที่มาของการประกาศให้การปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เรารู้กันเนี่ยหรือว่าขบวนการสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าได้มีการแต่งตั้งแล้วนะคะสำหรับคณะกรรมการอำนวยการป้องกัน และปราบปรามการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ และมีการลงนามบันทึกความเข้าใจ 15 หน่วยงานหลัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็สถาบันการเงินด้วย เพื่อเป็นการอุดช่องโหว่แล้วก็ตัดเส้นทางการเงินของผู้กระทำผิดนะคะ เรียกง่าย ๆ ว่าเปลี่ยนจากการที่เราตอนนี้ เคยเป็นผู้รับ
ครับ
ตั้งรับ ตอนนี้เราเป็นผู้ไล่ละนะคะ
ผู้รุกแล้ว
ผู้รุกแล้วนะคะเปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นการรุกไล่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แนวรุก
และผลงานเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็แน่นอนว่าจะสะท้อนความก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้อายัดทรัพย์เป็นจำนวนหลายหมื่นล้านบาท แล้วก็มีการเพิกถอนวีซ่ารวมถึงผลักดันชาวต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยออกนอกประเทศด้วย รวมถึงทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้เพิกถอนสัญชาติ แล้วก็กำจัดบัญชีม้าเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งท่านนายกนะคะได้กล่าวอีกค่ะว่า จริงๆแล้วท่านเนี่ยทราบดีนะคะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยยังมีคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยอีกมากมายเลยว่าเอ๊ะเครือข่ายพวกนี้เนี่ยมีคนของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ท่านบอกจริงๆค่ะว่าขอย้ำนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยไม่เคยนิ่งนอนใจ แล้วก็รับเสียงสะท้อนของประชาชนตลอดเวลา
ครับ
รวมถึงกำชับผู้บังคับบัญชาทุกหน่วยงานด้วยค่ะให้ทำงานอย่างเต็มที่ในภารกิจนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประชาชนหรือว่าภาคีเครือข่ายท่านใดเนี่ยมีข้อมูลค่ะว่าหรือว่าเห็นว่านักการเมืองท่านใดนะคะ มีส่วนเข้าไปพัวพันหรือว่าเกี่ยวข้อง ก็สามารถที่จะแจ้งแล้วก็สามารถที่จะให้ หน่วยงานนั้นๆนะคะดำเนินการโดยตรง ซึ่งณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะในฐานะหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยก็เป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดในเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ท่านยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ เคลียร์ไม่ได้จริงๆนะคะไม่สามารถที่จะอ่อนข้อให้ได้เลยค่ะ
อืม อืมครับก็คือมีความจริงจังแล้วก็จริงใจจริงจังในที่นี้คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นและจริงจัง
ค่ะ ค่ะ
จากเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงใจก็คือว่าเรื่องของการที่มีข่าวว่ามีนักการเมืองหลายคนถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับองค์เกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมหรือว่าสแกมเมอร์นะฮะอันนี้ก็ต้องแสดงความจริงใจออกมาว่าหากมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาหรือมีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องมีการลงโทษนะฮะกระบวนการตามกฎหมายนะครับหลังจากที่รัฐบาลออกยกเรื่องของการปราบสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาตินะครับเราจะเห็นอะไรครับเราจะเห็นว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คณะกรรมการปราบอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าไซเบอร์เนี่ยแหละมีอนุกรรมการอีกแล้วมีไอ้โน่นไอ้นี่อีกลงนาม
<chuckles>
MOU เนี่ย
ค่ะ
พูดง่ายๆตรงนี้เนี่ยมันเหมือน งานอีเวนต์
อา
confirm ว่ารัฐบาลเนี่ยเอาจริงเอาจังไม่ได้เพิกเฉยหรือว่าเกียร์ว่างแต่สิ่งที่ประชาชนจับตามองเนี่ยไม่ใช่งานอีเวนต์หรือว่าการลง MOU จับไม้จับมือมีพื้นที่ประชาสัมพันธ์บนหน้าข่าวแต่คือการจริงจังอย่างแท้จริงก็คือว่าต้องมีตัวชี้วัดอันเป็นที่ประจักษ์
ค่ะ
ว่าประชาชนเดือดร้อนน้อยลงหรือไม่
มีผลงานให้เห็นนะคะ
และ จำนวนเงินเนี่ยที่คนมาแจ้งความเนี่ย
อา
มูลค่าความเสียหายเนี่ยมันลดลงจากเมื่อก่อนเนี่ยเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ยก่อนรัฐบาลเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แค่ไหนนะครับตัวชี้วัดตรงนี้ต่างหากที่จะเป็นสิ่งที่สำคัญในการวัดว่าการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยคุณจริงจังและจริงใจแค่ไหนนะครับดูจากผลการปฏิบัติงานนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นตัวที่จะสร้างคะแนนนิยมกับรัฐบาลถ้าทำได้ดีกับอีกการหนึ่งถ้าทำแล้วเนี่ยมันออกไปไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นผลลบกับรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารัฐบาลชุดนี้ประชาชนตั้งความหวังไว้ว่า4เดือนเนี่ยต้องทำทันทีและทำได้จริงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าทิ้งท้ายนิดนึงได้ไหมคะพี่จ๊อบในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ได้บอกว่าอยากให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยนะคะก็ต้องยึดหลักไว้3อย่างด้วยนั่นก็คือ
อืม ครับ
ไม่เชื่อไม่รีบแล้วก็ไม่โอนอย่างน้อยตัวเราที่เป็นประชาชนก็ต้องมีวัคซีนป้องกันในเรื่องของภัยสแกมเมอร์ด้วยค่ะ
อืม เออนะครับพอใครโทรมาเนี่ยไม่รู้จักอะไรที่เกี่ยวกับเงินต้องโอนต้องนู่นต้องนี่เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
หยุดสักนิดหนึ่ง
อืม
คือหยุดคิดสักนิดหนึ่งเรามีสตินิดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถที่จะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่มีปัญหาแล้วโอนอะไรไปทันทีเนี่ยคือไม่มีโอกาสได้พักและตัดสินใจ
ค่ะ อืม
ถ้ามีอะไรแปลกๆมีอะไรที่เข้ามาเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไว้ก่อนนะครับแล้วรอเวลาสักพักแล้วก็พิจารณาหลังจากนั้นเราจะเริ่มมีสติพอมีสติแล้วเราก็จะตัดสินใจไม่ผิดพลาดสำคัญคือสติและเวลาทอดเวลาสักนิดหนึ่งเวลารับโทรศัพท์อย่าคือแม้คุณจะตกใจแต่คุณต้องหยุดสักพักแล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอที่ตำรวจจะโทรมา
ค่ะ
แล้วบอกว่าเรามีหมายจับเรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยเขาสามารถปรับตัวกับสถานการณ์อะไรต่างๆได้นะฮะแม้แต่เรื่องคนละครึ่งเนี่ย
ยังปรับได้เลยนะคะ
เรื่องคนละครึ่งเนี่ยเขายังมาหลอกเราได้เลยเนี่ยคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอะไรแบบนี้นะส่งไอ้โน่นไอ้นี่มาอันเนี้ยคุณต้องชั่งใจไว้แล้ว
ค่ะ
เอ๊ะกระทรวงการคลังจะโทรหาเราได้ดีขนาดนี้ <laughs> อะไรแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ต้องชั่งใจไว้เหมือนกันนะครับ
<laughs> ค่ะ